สวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจ O-zone นะครับ วันนี้จะมารีวิวแหลม Overmat แหลมจานสไตล์แหลมโดมอีกครั้งนะครับ เพราะว่าล็อตนี้เราได้มาราคาพิเศษนะครับ ใครที่ซื้อก่อนหน้านี้แพงขออภัยด้วยครับ รอบนี้เราลดราคา ถูกกว่าเดิมอีก หลายหลายบาทเลยทีเดียวครับ ก็ มาวันนี้เราเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าแหลมโดมตัวนี้เป็นของนอกแท้นะครับ Overmat ของแท้เลยนะครับนี่ครับ ของแท้แน่นอนครับเมื่อก่อนขายคู่หนึ่ง ก็ 2,000 กว่าบาทหรือพันปลายๆนี่นะครับ ประมาณนี้ขายกันราคานี้จริงๆนะครับ เป็นงานไฮเอนด์เลยนะครับเอามาลดราคานะครับ เราแจ้งราคาเลยนะครับ เหลือแค่เพียง 700 บาทเท่านั้นนะครับ ค่าจัดส่งเพิ่มอีก 80 บาทครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้คุ้มนะราคาให้ไวนะครับ เพราะว่ามันไฮเอนด์จริงๆครับ นักฟังไฮเอนด์รู้ดีครับเรามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ที่เราเปิดเนี่ยเป็นแหลมจานสไตล์แหลมโดมนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นแหลมเหมือนแหลมโดมเงี้ยแต่ข้อดีคือมันใหญ่ใช้ช่องแหลมจานได้แล้วก็เสียงจะดังแรงกว่าแหลมโดมทั่วไปนะครับ แต่เสียงไฮเอนด์ไม่บาดหูนะครับ เราฟังให้ฟังนะครับเปรียบเทียบกับแหลมจานให้ดูนะครับ ลองดูแหลมจานนะครับ แหลมจานนะมันจะดังแรงกว่า แต่ฟังนานๆมันจะล้าหูนะครับ นี่ครับ แหลมจานนะครับ เสียงมันจะเฟียดเฟียดเฟียดอ่ะฟังนานๆไปมันจะไม่สบายครับ นอกรถดีครับ แต่ในรถนี้รำคาญแน่นอนครับ ฟังไปเวลาไปไกลๆอ่ะมันจะล้าหูแล้วเราก็จะรำคาญครับ เราจะเบาเสียงเพลงลงครับ นี่ครับ เรา กลับไปฟังแหลม จานสไตล์แหลมโดมของ Overmat อีกทีนะครับ ความแตกต่างมีเลยครับ นักฟังไฮเอ็นรู้ดีครับว่าอย่างเงี้ยฟังยาวๆได้เลย นี่ครับ มันจะฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งครับ ฟังสบายหู เปิดไกลๆเราก็ไม่ต้องผ่อนเสียงได้เพราะว่ามันไม่รำคาญครับ ถ้าแหลมจานเนี่ยเปิดนานๆทีแรกเร่งฟังใหม่ๆโอ้ดังแรงดี พอฟังไปสักพักนี่เราจะเริ่มล้าหูเราจะเริ่มเบาเครื่องเสียงละอันนี้เราเปิดดัง ๆ ก็สบายสบายครับ ไม่ต้องกลัวล้าหูครับ มันฟังสบายหูกันครับ ของที่มีไปให้นะครับชุดหนึ่งก็มีตัวรองมาให้ครับ มีซีให้มีน็อตให้ครับนี่ครับชุดนี้ครับกล่องหนึ่งจะมีอุปกรณ์ให้เท่านี้นะครับ เอาลดราคากันพิเศษนะครับ ราคานี้ก็ต้องให้ไวนะครับ เพราะว่า ใครที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แพงก็ขออภัยด้วยครับ ราคานี้แบบถูกมากครับจากคู่หนึ่ง2,000 กว่าหรือพันปลายที่เมื่อก่อนขายนะครับลดราคาเหลือเพียงแค่780 บาทครับพร้อมส่งเก็บปลายทางนะครับ ราคานี้ก็จัดได้เลยนะครับ ของนอกแท้นะครับ เคยตอนนี้จะมีโนโลโก้ทำแหลมสไตล์นี้ออกมาเหมือนกันครับโนโลโก้นะครับขายกันทุกๆครับแต่เสียงบอกเลยว่าคนละเรื่องครับ ไม่เหมือนกันเลยครับ อันนี้ฟังของดีของแท้ครับ แน่นอนครับอ่ะราคานี้ก็ให้ไวนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับครับ สวัสดีครับ